สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นชั่วโมงที่2ของสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องของศาสนสถานนะคะ อย่างที่ มิตรให้ดูในคลิปก่อนนะคะ ศาสนสถาน อันนี้นะคะในรูปภาพนี้ก็จะเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะ ก็หรือเขาเรียกกันว่าวัดนะคะ ส่วนอันนี้คือโบสถ์ค่ะ ในของศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนสถาน ของศาสนา อันนี้พราหมณ์ฮินดูนะคะ ต่อมาค่ะ ศาสนสถานของศาสนาอะไรคะนักเรียน ศาสนาอิสลามนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาเรียนรู้ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับความสำคัญของศาสนสถานกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าศาสนสถานเนี่ยเป็น คืออะไร ศาสนสถานนะคะ ก็คือสถานที่สำคัญ ของศาสนานะคะ แล้วก็ใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจต่างๆ หรือประกอบกิจกรรมทางศาสนานะคะ เรามาดูกันค่ะ อย่างรูปภาพนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นวัดนะคะ วัดเนี่ยเป็นศาสนสถานนะคะ เป็นที่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์นะคะ แล้วก็เป็น สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธนะคะ ภายในวัดเนี่ยก็จะมี สถานที่ต่างๆนะคะ อย่างเช่น โบสถ์นะคะ คือสถานที่สำหรับพระสงฆ์ใช้เพื่อทำประชุมสังฆกรรมนะคะ อย่างเช่นการทำพิธีอุปสมบทค่ะ พิธีอุปสมบทคืออะไร ทราบไหมคะนักเรียน พิธีอุปสมบทคือพิธี เรียกง่ายๆว่าบวชพระนะคะ เวลาใครที่จะ บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะต้องทำพิธีอุปสมบทนะคะ อย่างในรูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์เนี่ย จะมีลักษณะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะในอย่างดังในรูปภาพนี้นะคะ ส่วนโบสถ์นะคะก็จะมีใบเสมานะคะ ตั้งอยู่รอบๆโบสถ์นะคะ ต่อมาค่ะ เจดีย์นะคะ คือสิ่งก่อสร้างที่เป็นยอดแหลมเพื่อบรรจุสิ่งที่เคารพบูชาอย่างเช่นพระธาตุนะคะ หรืออัฐิของบรรพบุรุษนะคะ อัฐิก็คือกระดูกนะคะ อย่างเช่นในรูปภาพนี้นะคะ วัดนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราไปวัดน่ะ บางวัดก็มีเจดีย์นะคะ บางวัดก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะไว้บรรจุอัฐิบรรพบุรุษ เวลาที่ บรรพบุรุษเสียไปแล้วนะคะ มีการ เผาแล้วนะคะ เวลาที่เราเผาเนี่ยก็จะเหลือแต่ กระดูกนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอัฐินะคะ เราก็จะนำกระดูกของบรรพบุรุษนะคะ มาบรรจุไว้ในเจดีย์นะคะ ต่อมาค่ะคือวิหารค่ะ วิหารคือสถานที่สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่ง คล้ายกับโบสถ์นะคะ ใช้ประชุมสังฆกิจนะคะ โดยลักษณะทั่วไปของวิหารเนี่ยจะแตกต่างจากโบสถ์นะคะ เดี๋ยวไปดูรูปภาพกันนะคะ นักเรียน วิหารนะคะจะแตกต่างจากโบสถ์ตรงที่ว่าจะไม่มีใบเสมาล้อมรอบนะคะ ต่อมาค่ะสถานที่สำคัญอีก ก็อย่างเช่นศาลาการประเรียนค่ะศาลาการประเรียนเนี่ยก็คือ ศาลาอเนกประสงค์นะคะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่น การทำบุญตักบาตรในวันพระนะคะ แล้วก็ฟังเทศน์นะคะ อันนี้ค่ะศาลา เวลาที่เราไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นักเรียนจะสังเกตไหมคะว่าเราเนี่ยจะไปทำบุญที่ศาลานะคะ ต่อไปค่ะหอสวดมนต์บางวัดก็ สร้างหอสวดมนต์นะคะ บางวัดก็ไม่ได้สร้างนะคะ หอสวดมนต์คือ สถานที่ที่ใช้สำหรับสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นของพระสงฆ์นะคะ หรือว่าพระหรือว่าอุบาสกหรืออุบาสิกานะคะ ก็จะ ร่วมกันสวดมนต์นะคะ ต่อมาค่ะ คือโรงเรียนปริยัติธรรมนะคะ โรงเรียนปริยัติธรรมคือสถานที่เรียนธรรมะ แล้วก็เรียนภาษาบาลีของพระสงฆ์และสามเณรนะคะ อันนี้ อาจบางวัดก็อาจจะมีนะคะ แต่บางวัดก็อาจจะไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะ คือกุฏินะคะ กุฏิคือเรือนพักผ่อนของพระภิกษุสงฆ์นะคะ หรือ ให้พระภิกษุสามเณรเนี่ย ใช้สำหรับที่อยู่อาศัยเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ กุฏิอันนี้เราน่าจะเคยคุ้นเคยกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ส่วนหอพระไตรปิฎกนะคะ หอพระไตรปิฎกเนี่ยคือสถานที่เก็บพระไตรปิฎกหรือหนังสือสำหรับการศึกษาค้นคว้านะคะ บางวัดก็อาจจะสร้าง นะคะ แต่บางวัดก็ไม่ได้สร้างนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดู ศาสนสถานของศาสนาอื่นๆนะคะ อันนี้นะคะรูปแรกนี้ก็จะเป็นศาสนา มัสยิดนะคะ มัสยิดเนี่ยเป็นศาสนสถานของศาสนาอิสลามค่ะ แล้วก็ใช้ สถานที่นี้ประกอบพิธีกรรมของชาวมุสลิมนะคะ ชาวมุสลิมก็คือประชาชน บุคคลที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ค่ะ แล้วในรูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ค่ะ โบสถ์คริสต์เนี่ย ก็เป็นศาสนสถานของศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเทวสถานในรูปภาพก็ระบุไว้นะคะ เทวสถานเนี่ยเป็น ศาสนสถานของพราหมณ์ฮินดูนะคะ นอกจากเขาจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วเนี่ย ก็ยังใช้เป็นที่ประดิษฐานเทวรูปหรือเทพเจ้าของสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ การจะเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ย เราก็ต้องมีการแสดงความเคารพต่อศาสนสถานนะคะ อย่างแรกเลย เวลาที่เราไปศาสนสถานเนี่ย เราก็ควรกราบไหว้บูชา แล้วก็สำรวมกายวาจาและใจนะคะ อย่างตั้งใจนะคะ ต่อมาค่ะ เวลาที่เราไปศาสนสถานเนี่ย เราก็ควรแต่งกายให้เรียบร้อย แล้วก็แสดงกิริยาวาจาที่สุภาพเมื่อเข้าไปศาสนสถานนะคะ เวลาที่เราเข้าไปเรา สามารถเสียงดังได้ไหมคะนักเรียน เวลาที่เราเข้าไปศาสนสถานที่สำคัญต่างๆของศาสนาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามเนี่ย หรือว่าพราหมณ์ฮินดูเนี่ย เราก็ควรจะสำรวมกิริยาวาจาให้สุภาพนะคะ 3. การไม่สวมหมวกหรือรองเท้า หรือ กางร่มเข้าไปในบริเวณศาสนสถานนะคะ ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรตินะคะ 4. ไม่ทำความสกปรกเสียหายหรือส่งเสียงดังในศาสนสถานนะคะ การเป็นศาสนิกชนที่ดีแล้วนะคะ นอกจากการเคารพ ศาสนสถานนะคะ เราก็ยังมีการบำรุงรักษาศาสนสถานนะคะ เพื่อให้คงอยู่สืบไปนะคะ อย่างเช่น การบูรณะ ปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุที่ทรุดโทรม แล้วเราก็ช่วยกันบริจาคทรัพย์ซ่อมแซม หรือว่าชักชวนให้ผู้อื่นเนี่ยช่วยกันบำรุงรักษา 2. รักษาความสะอาดของศาสนสถานนะคะ พร้อมทั้งบริเวณโดยรอบ ตัวอย่างอย่างเช่นเวลาที่เราเห็นขยะภายในวัดเราก็ช่วยกันเก็บใช่ไหมคะจะวัดเนี่ยก็จะได้น่าอยู่นะคะ 3. ปลูกต้นไม้บำรุงรักษาต้นไม้เพื่อให้ศาสนสถานเนี่ยมีความร่มรื่น สวยงามและสงบร่มเย็นนะคะ 4. ช่วยกันบริจาคสิ่งของต่างๆเท่าที่จำเป็นเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวมอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้ภาชนะต่างๆนะคะ เวลาที่ สิ่งของบางสิ่งที่เราทิ้งไปเราเห็นว่าไม่มีประโยชน์นะคะ บางอย่างก็อาจจะมีประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ ข้อ 5 ค่ะ ไม่ทำลายศาสนสถานเช่น ไม่ขีดเขียนกำแพง หรือทำ ฝาผนังให้สกปรกเลอะเทอะนะคะ 6. ไม่ลักขโมยทรัพย์สมบัติของศาสนสถานนะคะ แล้วก็ช่วยกันปกป้องดูแลไม่ให้ผู้อื่นทำลายหรือลักขโมยทรัพย์สมบัติของศาสนสถานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูแบบอย่าง ของศาสนิกชนที่ดีกันดีกว่าค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
สวัสดีครับน้องๆ เราได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจกันในวันนี้ ขอถามน้องๆกันก่อนนะครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าเวลาที่น้องๆสนทนากับพระภิกษุสงฆ์ควรใช้คำพูดอย่างไร สำหรับน้องๆคนไหนที่เคยพูดคุยกับพระภิกษุก็คงจะพอรู้นะครับว่าการพูดกับพระภิกษุนั้นก็จะต้องมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยที่เหมือนกับในครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนมารยาทในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุที่เราจะต้องทำด้วยความสำรวมเรียบร้อย และผู้หญิงนั้นไม่สามารถรับหรือส่งสิ่งของถึงมือของพระภิกษุได้ ซึ่งจะปฏิบัติแตกต่างจากผู้ชายครับ พร้อมกันหรือยัง ไปเรียนรู้เรื่องราวที่เราที่จะเรียนกันในวันนี้กันครับ ในการพูดคุยกับพระภิกษุนั้น เราก็จะต้องมีมารยาท และต้องให้ความเคารพต่อท่านอย่างสูง โดยใช้คำแทนชื่อตนเองเสมอ เช่นคำว่า ผม กระผม สำหรับผู้หญิงก็ใช้คำว่า ดิฉัน ต่อมาเวลาพูดกับพระภิกษุสงฆ์เราจะต้องใช้คำแทนพระภิกษุสงฆ์ผู้สนทนากับพระภิกษุสงฆ์ไม่ว่าชายหรือหญิง ให้ใช้คำแทนพระภิกษุสงฆ์ว่า พระคุณเจ้า พระคุณท่านหรือท่าน และในขณะที่พูดคุยเราก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับ คือเราควรประนมมือพูดกับท่านนะครับ ไม่ควรที่จะพูดล้อเล่น หรือใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพครับ ถึงแม้เราจะเป็นญาติกับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้น แต่ก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับ เรามาทำกิจกรรมการใช้ภาษากับพระภิกษุสงฆ์กันหน่อยครับ ให้น้องๆมาช่วยกันหาคำตอบที่ถูกต้องกันหน่อยครับ ข้อ 1 ผู้ชายควรใช้คำแทนชื่อของตนเองเมื่อเวลาพูดกับพระภิกษุสงฆ์ว่าอะไร ข้อ 2 ผู้หญิงควรใช้คำแทนชื่อตนเองเมื่อพูดกับพระภิกษุสงฆ์ว่าอะไร ดิฉัน ข้อ 3 เราใช้คำเรียกแทนพระภิกษุสงฆ์ว่าอะไร ถูกทุกข้อ นอกจากที่เราจะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมในขณะที่พูดคุยกับพระภิกษุแล้ว เมื่อเวลาเราอยู่ในวัด เราก็จะต้องแต่งกายให้เหมาะสม แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด สุภาพเรียบร้อย ไม่ควรใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้น รู้จักสำรวมกิริยามารยาททางกายและวาจา ทั้งการเดิน นั่ง ต้องให้สุภาพเรียบร้อย ไม่พูดคุยหรือเล่นกันเสียงดัง ถือเป็นการให้ความเคารพสถานที่และพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัดครับ ทั้งมารยาทในการพูดกับพระภิกษุสงฆ์การสำรวมกิริยามารยาทและการแต่งกายให้เหมาะสมเมื่ออยู่ในวัดเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับและถ้าน้องๆทำได้ถือว่าน้องๆเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนาเป็นคนดีของสังคมทำให้สังคมสงบสุขด้วยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องมีมารยาทเรายังต้องรู้จักช่วยกันดูแลรักษาสิ่งของและสถานที่ที่อยู่ในวัดด้วย ทั้งพระพุทธรูป พระไตรปิฎก หนังสือธรรมะ รักษาความสะอาดภายในวัด โบสถ์ วิหาร เป็นต้นนะครับ เพราะทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นศาสนวัตถุและศาสนสถานที่สำคัญและมีคุณค่าต่อพุทธศาสนิกชนอย่างมาก การทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนที่ดีควรปฏิบัติอีกด้วยนะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วเหรอครับน้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันครับข้อ 1 การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์คือข้อใด เมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์ให้ประนมมือทุกครั้ง ข้อ 2 การสำรวมกิริยามารยาทหมายถึงข้อใด การระมัดระวังกายวาจา ข้อ 3 เมื่อไปวัดเราควรแต่งกายแบบใด เสื้อผ้าที่สะอาดและเรียบร้อย ข้อ 4 เราจะรักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานได้อย่างไรบ้าง ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของศาสนวัตถุและศาสนสถานอยู่เสมอ ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับ มีคำตอบข้อไหนกันบ้างที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเรามาดูกันเลยครับ ข้อ 1 การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์คือข้อใดคำตอบที่ถูกต้องคือ เมื่อสนทนากับพระภิกษุสงฆ์ให้ประนมมือทุกครั้ง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและการสำรวมกายวาจาและใจ ข้อ 2 การสำรวมกิริยามารยาทหมายถึงข้อใดคำตอบที่ถูกต้องคือ การระมัดระวังกายวาจาครับ ถือว่าเป็นการสำรวมกิริยามารยาทที่ดีที่สุด ทางกายก็เช่น การแต่งตัวการไหว้ ส่วนทางวาจาก็คือ การพูดทั้งพูดกับพระสงฆ์หรือแม้แต่การพูดกับคนที่เรารู้จักเราก็ต้องสำรวมไม่พูดคุยเสียงดังนะครับ ข้อ 3 เมื่อไปวัดเราควรแต่งกายแบบใด คำตอบที่ถูกต้องคือ เสื้อผ้าที่สะอาดและเรียบร้อยครับ เพื่อเป็นการให้ความเคารพแก่สถานที่ น้องๆอาจจะสวมใส่ชุดสีขาวไปวัดก็จะดีมากครับ ข้อ 4 เราจะรักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานได้อย่างไรบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของศาสนวัตถุและศาสนสถานอยู่เสมอครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติของส่วนรวมที่เราควรช่วยกันรักษา การรู้จักช่วยกันรักษาความสะอาด ก็เป็นความดีง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกคนด้วยครับ น้องๆครับ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เมื่อน้องๆได้รู้แล้ว ก็อย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วไปปฏิบัติด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นชาวพุทธที่ดีของศาสนาและของสังคมด้วยนะครับ มาร
ค่ะเราก็ทราบถึงการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีกันไปแล้วนะคะ และในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะเรียนเรื่องของมารยาทของศาสนิกชนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุสงฆ์นะคะ อย่างเช่นการพูด การ กราบนะคะ หรือการไหว้นะคะ แล้วก็การยืน การเดิน การนั่งนะคะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้นะคะ มิตรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ